สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel นั่นเองเนี่ยผมและวันนี้นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานเสี่ยซีหรือว่าการวิบัติเสี่ยซีนั่นเองเนี่ยผมกับมังงะตอนที่ 44 ท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าการต่อสู้กับเอลกินเนี่ยค่อนข้างหินมากเลยนะฮะในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็ได้พบว่านาซีกับดอนนี่นี่แหละคือ MVP สามารถตอบโต้กลับนะฮะจนเพอร์ซี่เนี่ยหาโอกาสในการโจมตีได้และเหมือนในตอนนี้เนี่ยจะสามารถจัดการกลุ่มไลล่าได้ถึงคนหนึ่งได้ตามมาที่มังงะตอนล่าสุดในตอนนี้เพอร์ซี่กับดอนนี่เนี่ยกำลังฮิวอยู่นะฮะจากพลังของเพอร์ซี่จิ๋วพลังนี้เนี่ยสามารถใช้ในการรักษาบาดแผลได้และแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมาก็ดีเหมือนกันที่เราเนี่ยสามารถจัดการหนึ่งในพวกมันได้และนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อแต่ว่านะเหลืออีก3คนกันสิแต่แล้วดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาแต่ว่านะนาซีถ้าเกิดนายมียาแล้วก็ทำไมนายไม่บอกพวกเราก่อนล่ะเฟ้ยเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดแทรกนั่นก็ถูกแหละเพราะถ้าเกิดนายบอกแล้วก็เราจะได้มีการวางแผนใหม่เพราะถ้าเกิดเราได้มีการใช้ข่าวของมันและมีประโยชน์ขนาดนี้นะเราก็น่าจะสามารถประยุกต์ได้นะดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดเสริมใช่เลยไอ้เพอร์ซี่พูดถูกแต่แล้วนาซีเนี่ยก็ได้พูดกลับมามันก็คงจะดูเศร้าหน่อยแต่ว่ามันแค่ได้ผลในวันนี้เท่านั้นแหละจริงๆแล้วฉันน่ะควรมีการทดลองก่อนว่ายาตัวนี้น่ะมีผลยังไงมีตัวอย่างการทดลองและเอฟเฟกต์หลังการใช้งานเพราะว่าตอนนี้นะเราไม่ทราบเลยขณะที่นาซีได้พูดเสร็จนาซีเนี่ยก็ได้ล้มลงและเหมือนในตอนนี้นาซีเนี่ยจะแขนชา แขนฉันคงเป็นเพราะว่าการเสริมพลังกับระยะเวลาแน่ๆเหมือนว่าในตอนนี้ร่างกายฉันจะรู้สึกอ่อนล้าภายหลังตามมาแต่แล้วเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดแทรกมาเอ้าไงเป็นงั้นล่ะนาซีพอถ้าเกิดงั้นน่ะนายก็ต้องบอกก่อนสิว่าจะให้ฉันเป็นหนูทดลองเพราะนายเรียกฉันว่าหนูตะเภาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอแอนเน่ที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยงงขอเบรกแป๊บดิความสัมพันธ์ของนายสองคนนี่คือเป็นยังไงกันนั้นเนี่ยนาซีเนี่ยก็เลยตอบกลับแอนเน่ไปว่ามันแค่เป็นคำพูดที่เราได้มีการพูดกันในช่วงแรกแต่ว่าเธอน่ะไม่ต้องรู้ความหมายมันหรอกแต่แล้ววินาทีนั้นซินเนี่ยก็ได้พูดแทรกมานี่ลืมไปเถอะเรื่องนั้นน่ะเพอร์ซี่ว่าแต่ว่านายเนี่ยอธิบายฉันทีสิว่าทำไมนายเนี่ย ถึงได้กำลังช่วยเจ้าหมอนั่นทั้งที่หมอนั่นเป็นศัตรูกันและเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับมาคือว่าซินแต่ว่านะการฆ่าคนน่ะมันไม่ดีนี่และซินเนี่ยก็ได้พูดตอบโต้จะบ้าเหรอแกนี่มันเด็กเมื่อวานซืนจริงๆนะเพราะว่าเจ้าพวกนั้นน่ะตั้งใจเล็งชีวิตนายแต่ว่านายกลับช่วยชีวิตเขาไว้เนี่ยนะการที่เราสามารถชนะศึกในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวของเจ้าหมอนั่นเอลกินมันดูถูกเราฉะนั้นแล้วเรานะจึงสามารถชนะมาได้และนั่นก็เป็นอย่างที่เราได้มีการคิดไว้แต่ว่านะถ้าเกิดเจ้าหมอนั่นนะมีชีวิตอยู่และครั้งต่อไปที่มันโจมตีเราคิดว่าเจ้าหมอนั่นน่ะจะโจมตีทะเลอะทะละประมาทอีกครั้งหรือยังไงกันมันไม่มีทางแน่หรือว่านายทำอย่างนี้เพราะว่านายน่ะตั้งใจเปลี่ยนใจเขาอย่างนั้นเหรอแต่แล้วเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับมาไม่ไม่ไม่ฉันแค่ไม่ได้อยากฆ่าคนเท่านั้นเองการฆ่าคนอ่ะไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องห้ามทำคุณปู่ฉันเคยพูดไว้ซินเนี่ยจึงได้พูดกลับมา ตามใจงั้นมันคงน่าจะดีกว่าถ้าเกิดพวกไล่ตามคนอื่นๆนะจะมีการโจมตีเราโง่เยี่ยงนี้ฉันภาวนาให้เป็นอย่างนั้นกันแล้วกันนะและเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับมา งั้นถ้าเกิดเป็นในกรณีนั้น และเพอร์ซี่เนี่ยก็ใช้พลังเขาในการอุ้มร่างทุกคนเนี่ยในการบินออกจากป่า เสียงของดอนนี่ได้พูดมาว่าหูยโคตรเร็ว พวกเราเคลื่อนที่ได้อย่างโคตรเร็วอะทำไมนายไม่ทำอย่างนี้แต่แรกฟะไอ้ลาโง่ซิลแวนเนี่ยก็ได้พูดภาษาสัตว์กับซินออกมา สุดยอดเลยนะครับบอสแอนเน่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมา งั้นคราวนี้เราเนี่ยก็น่าจะสามารถหลบหลีกเขาได้แล้วล่ะ และเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดต่อถ้าเกิดพวกเขานะหาเราไม่เจอพวกเราก็คือปลอดภัยไงล่ะ แต่แล้วนาซีเนี่ยก็ได้พูดมา นี่มันบ้าหน่อยหรือเปล่าเพอร์ซิวัลถ้าเกิดนายทำอย่างนี้นะพลังของนายนะจะถูกใช้ไปกับการเคลื่อนที่นะ เพราะงั้นแล้วพลังเวทนายนะ และเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับมา ฉันน่ะสบายมาก แต่แล้ววินาทีนั้นซินเนี่ยก็ได้พูดต่อ นาซีเนี่ยพูดถูก นายก็น่าจะรู้นี่นะว่าการเคลื่อนที่ของนายนะยิ่งช้ามันก็ยิ่งดีกว่า แต่ว่าในตอนนี้นายนะเคลื่อนที่เร็วมาก นายนะควรหยุดพักและประหยัดพลังงานเวทให้มากที่สุด แต่เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้เถียงกลับมา แต่ถ้าเกิดเป็นงั้นพวกเขานะก็จับเราได้สิ ถ้าเกิดเป็นงั้นแล้วก็และซินเนี่ยก็ได้พูดมา และอย่างนี้มันจับนายไม่ได้ตรงไหนกันล่ะ เมื่อสิ้นเสียงซินก็ได้มีบางอย่างเคลื่อนที่ กรุบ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 นะตอนนี้แต่ละคนเนี่ยถึงกับงงแอนเน่เนี่ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนะ เสียงอะไรกันนะไม่มีทางนะมีพลังเวท2จุดนะกำลังเคลื่อนที่มาหาเราเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วมาก ขนาดพวกเราเคลื่อนที่เร็วขนาดนี้แล้วนะ ใช่แล้วนะฮะนั่นก็คือกลุ่มของอัศวิน2ตนที่ได้กำลังเคลื่อนที่มา มัน2คนเนี่ยกำลังพูดกันอยู่ว่า เอลกินถูกกำจัดแล้วงั้นสินะแต่ว่านะมีพลังงานเวทเคลื่อนที่อย่างเส้นตรงกลางป่าเนี่ยนะไม่น่าเป็นไปได้ ปกติแล้วพวกมันบินได้เหมือนกับพวกเรางั้นเหรอ และในตอนนี้กลุ่มของอัศวินเนี่ยกำลังเคลื่อนที่มาถึงแล้ว แอนเน่เนี่ยก็เลยพูดมา พวกเขากำลังมาแล้ว และจากนั้นซินเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา นั่นมันม้าที่สามารถบินได้อย่างนั้นเหรอ แต่แล้วฝั่งของอัศวินชายเนี่ยก็ได้พูดมา นี่เนี่ยคือสเลเนียสัตว์รักตัวโปรดของราชาอาเธอร์ มันสามารถใช้ในการท่องพื้น ท่องทะเลและท่องอากาศได้ เมื่อสิ้นเสียงมันซินเนี่ยก็ได้พูดมา นั่นคงเป็นสัตว์มายาอีกตัวหนึ่งคล้ายกับเซอร์นานอสนะ เจ้าอาเธอร์นั่นคงให้พวกมันมาในการใช้กำจัดพวกเรา และนาซีเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา นายนี่รู้เยอะจังนะซิน แต่แล้วเสียงของอัศวินสาวเนี่ยก็ได้พูดมา นั่นคือเด็กในคำทำนายแล้วก็เพื่อนเขางั้นสินะ ฉันรู้ว่าเอลกินน่ะคงจะกล้าหาญเกินไปแล้วก็ทำอะไรบ้าบอ ทั้งที่เตือนแล้วแท้ๆว่าอย่าเล่นกับพวกมันมากเกินไป แม้ในตอนนี้พวกมันนะจะเป็นแค่เด็กก็ตาม และในตอนนี้เนี่ยมาสเปนีเนี่ยก็สามารถไล่ตามความเร็วของเพอร์ซี่ทัน ต้องกล้าพูดเลยว่าเรื่องความเร็วพลังของเพอร์ซี่นั้นกลายเป็นรอง และเมื่อสามารถไล่ตามทันอัศวินสาวเนี่ยก็ได้มีการใช้งานเวทด้วยพลังแห่งคาถาทั้งสี่ธาตุข้าขอสั่งเจ้านำพลังนั้นมาประยุกต์ใช้เคียววายุและจากนั้นเนี่ยก็ได้มีพลังลมนะฮะปั่นเป็นรูปเคียวเข้ามาโจมตีเพอร์ซี่เนี่ยก็พยายามมากนะฮะในการหลบการโจมตี และในตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นการต่อสู้กลางอากาศ เสียงของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาเพอร์ซิวัลหลบมันเร็ว แต่แล้ววินาทีนั้นนาซีเนี่ยก็ได้พูดมานายเนี่ยเอาพวกเราลงเลย พลังเวทนายเนี่ยไม่สามารถทนได้แน่ แต่อัศวินสาวเนี่ยก็ไม่รีรอในการรอช้า มันได้มีการใช้พลังเวทต่อ ด้วยคาถาทั้งสี่ธาตุข้าขอสั่งเจ้านำพลังมาใช้กำแพงทราย และในตอนนี้เพอร์ซี่ที่กำลังบินอยู่เนี่ยก็ได้พบเจอกำแพงขนาดใหญ่ ในขณะนั้นเองเพอร์ซี่นะฮะก็ได้ชนแต่โชคดีมากที่เพอร์ซี่เนี่ยสามารถปรับพลังเขาก่อนที่พลังเขาเนี่ยจะพุ่งชนกำแพงทราย และเหมือนในตอนนี้เนี่ยเพอร์ซี่เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยล้ามาก จากใบหน้าเขาเนี่ยก็น่าจะพอรู้ว่าเขาในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างอิดโรย แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงพลังเขาไว้อยู่นะฮะจนในตอนนี้ทุกคนเนี่ยสามารถลงมาได้อย่างปลอดภัย ดอนนี่เนี่ยก็เลยพูดถามไปว่า นี่เพอร์ซี่นายโอเคใช่ไหมส่วนนาซีในตอนนี้เนี่ยก็เลยพยายามมาดูอาการเพอร์ซิวัลน่ะไม่สามารถสู้ได้สักพักนึงนั่นแหละเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคงไม่สามารถไปไหนได้และแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมาเหมือนเขาในตอนนี้นะน่าจะหมดแรงแล้วเมื่อสิ้นเสียงแอนเน่เนี่ยเพอร์ซี่ก็พยายามมากในการลุกฉันยังไหวฉันจะทำมันเองและเหมือนในตอนนี้อัศวินชายคนนั้นกำลังอยู่ต่อหน้าเพอร์ซี่และมันเนี่ยก็ได้พูดมาไงไอ้หนูพวกแกคือหนึ่งในสี่จตุรอาชาและเพื่อนเขางั้นตัวฉันน่ะจะขอเด็ดหัวพวกแกในการต่อสู้ครั้งนี้ทุกคนเลยก็แล้วกันและแล้วมังงะเรื่อง4จตุรอาชาหรือว่าการวิบัติเสียสวินเนี่ยก็ได้จบลงไปในตอนนี้นะฮะกลุ่มของเพอร์ซี่เนี่ยค่อนข้างอันตรายมากแล้วเพราะถ้าเกิดดูจากตอนนี้นะนาซีไม่น่าสู้ไหวแล้วนะฮะเหตุเกิดจากว่าใช้พลังของเขาเซอร์นอตและผลมันเนี่ยตามมาย้อนหลังส่วนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็ใช้พลังค่อนข้างเกินตัวมากในการบินหนีการใช้พลังในการบินหนีเนี่ยก็จะเป็นผลร้ายกับเขาในภายหลังนั่นก็คือพลังเวทหมดดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่สามารถสู้ได้ในตอนนี้นะเท่าที่เห็นหลักๆเลยนะฮะจะเป็นแอนเน่คนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดอนนี่คนหนึ่งงั้นก็อย่างชัดเจนเลยนะว่าการต่อสู้ครั้งหน้าเนี่ยสองคนนี้คงได้ออกโรงแล้วงั้นมารับชมตัวอย่างตอนต่อไปกันนะฮะใครไม่อยากรับชมนะฮะสามารถไปคลิปได้ตรงนี้มังงะตัวอย่างตอนต่อไปตอนที่45เพอร์ซิวัลนาซีพวกนายเนี่ยพักผ่อนก่อนเถอะใช่แล้วนายสองคนอ่ะทำตามที่แอนเน่บอกเถอะส่วนดอนนี่นายน่ะมากับฉันเอ๊ะฉันเนี่ยนะผู้คนน่ะคงหมดหวังที่เอาผู้หญิงตัวเล็กเยี่ยงขี้มูกอย่างเธอเข้ามาสู้พวกเรานะมีวิธีเดียวในการกำจัดนั่นคือการฆ่าเดี๋ยวก่อนซีแอนเน่คือว่านะแล้วเธอยังไงคือฉันต้องเจอไอ้ตัวใหญ่แต่ตัวฉันเล็กกว่าเจ้าหมอนั่น4เท่าได้มั้งนี่หล่อนน่ะเรียกใครว่านางขี้มูกกันยักษ์กล้าดียังไงกันเดี๋ยวก่อนซีแอนเน่เธออย่าทิ้งฉันนี่นะอาจจะเป็นตัวอย่างของมังงะตอนที่45บอกเลยว่าตอนหน้าบันเทิงแน่นอนดอนนี่ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจหาเหวอะไรนะฮะผมที่แหว่งก็ยังไม่ขึ้นสักทีน่าสงสารเขาจริงๆมังงะในตอนหน้านะฮะเรามาดูความฮาของดอนนี่กันคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ